สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับกอบลาช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคมของเพื่อนๆที่เกิดวันพุธกลางคืนนั่นเองค่ะ ในส่วนของการแบ่งวันเกิดนะคะ ของช่องเราแบ่งตามแบบไทยนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มีข้อสงสัยว่าตัวเองเกิดวันไหนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบให้นั่นเองนะคะ ในส่วนของภาพรวมดวงชะตาในเดือนนี้เนาะ เราได้มีการทำการเปิดไพ่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามที่เพื่อนๆได้เห็นเนาะ ก็คือจะมีไพ่เก้าดาบนะคะ ราชาเหรียญ The Empress นะคะ หกไม้ สามไม้นะคะ สามถ้วย ห้าไม้นะคะ สองถ้วย สิบถ้วย และ The Chariot นะคะ ก็มองว่าเดือนนี้เนาะด้วยความที่ไพ่เจ้าชะตานะคะ เป็นเก้าดาบ มองว่าเดือนนี้เนี่ยน่าจะมีความเครียดหรือว่ามีเรื่องที่คิดวิตกกังวลใจอยู่หรือเปล่าเอ่ย เออ อาจจะในเรื่องของเงินก็ดี เรื่องงานหรืออาจจะเป็นในเรื่องของความรักก็ได้นะ ด้วยความที่ เอ่อ มันมีไพ่ราชาเหรียญเนาะ อ่า สามไม้แล้วก็สองถ้วยขนาดอยู่ในระนาบเดียวกันนั่นเองนะคะ ก็จริงๆแล้วเก้าดาบเนี่ยมัน มันเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าเป็นความคิดกังวลใจที่บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดกังวลอะ เออ มันบางคนอาจจะหมายถึงการคิดมาก คิดไปก่อน คิดไปเองอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ เออ อาจจะหมายถึงในเรื่องของ เอ่อ การที่มีใครบางคนหรือว่าได้รับคำพูดบางอย่างอะไรเงี้ยที่เข้ามากระทบใจเราจนทำให้เรารู้สึกแบบว่าเครียดอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ เออ โดยเฉพาะในเรื่องของงานนะคะ ด้วยความที่มีทั้งหกไม้แล้วก็ห้าไม้เนาะ เออ บางคนอาจจะเคยมีเรื่องบาดหมางกับใครสักคนมาก่อนหรือเปล่าในเรื่องของการงาน เออ บางคนอาจจะแบบมีเรื่องผิดใจกันในเรื่องงานอะไรเงี้ยนะคะ แต่เรามองว่าในเดือนนี้เนี่ยมันน่าจะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันได้เนาะ เออ ถ้าใครที่แบบมีเรื่องบาดหมางผิดใจกับใครมาก่อนนั่นเองนะ น่าจะมีแบบคนกลางนะคะ เข้ามาแบบให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการแบบประสานรอยร้าวอะไรเงี้ยเป็นกาวใจให้ เออ ก็มองว่ามันน่าจะมีการได้ปรับความเข้าใจ แล้วก็ทำให้รู้สึกแบบ เออ เข้าใจกันดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความรักนะคะ ด้วยความที่แบบมีทั้งสามถ้วย Empress อ่า The Chariot แล้วก็ Ten of Cups นะคะ หรือว่าสิบถ้วยนั่นเองเนาะ บางคน เออ ในเดือนนี้อาจจะแบบใกล้ถึง ใกล้ถึงวันมงคลหรือเปล่า เออ บางคนอาจจะแบบว่าพอด้วยความที่แบบใกล้จะถึงวันมงคลวันสำคัญอะไรเงี้ย ก็จะมีความเครียดความกังวลว่า อุ้ยอันนั้นจัดการหรือยัง อันนี้จะเรียบร้อยไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงการที่แบบได้มีการเดินทางมาพบเจอกันกับครอบครัวของคนรักก็ได้ เออ ถ้าใครที่แบบมีแฟนมีคนรักอยู่อะไรเงี้ย อาจจะแบบมีการที่จะแบบว่าเขาเรียกอะไร เป็น official เนาะ ในการที่แบบไปพบเจอญาติผู้ใหญ่ของอีกฝ่าย เออ ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกแบบ อุ๊ย กังวลจังเลยอะไรเงี้ย เขาจะเอ็นดูเราไหม เขาจะเมตตาจะรักเราไหมอะไรเงี้ย จะชอบเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ หรือในอีกนัยยะหนึ่งในบางคนอาจจะหมายถึงการที่มีเขาเรียกว่าอะไรดีอะ อุบัติเหตุทางความสัมพันธ์เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้แบบปุบปับรับโชคแล้วจำเป็นที่จะต้องแบบ เอ้ย สร้างอนาคตร่วมกันต้องแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ แล้วก็ เอ่อ ถ้าตามหน้าไพ่นี้เนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆที่ ที่คบหากันอยู่แบบเป็นคนรัก ยังไม่ได้แต่งแต่งงาน เป็นเรื่องเป็นราว หรือว่ายังไม่ได้มีความพร้อมนะคะ ที่จะสร้างครอบครัวก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยแล้วกันเนาะ เออ ว่าอาจจะแบบปุบปับรับโชคนะคะ มีทายาทโดยที่ไม่ตั้งใจอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อืม อืม อย่างอื่นเหรอ ที่เห็นคือก็จะมีความโดดเด่นเนาะในเรื่องของการเดินทางเนาะ เออ ถ้าใครที่แบบมีเกณฑ์ต้องเดินทางไกลในเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานก็ดีหรือท่องเที่ยวก็ดี ตัวเราเองอาจจะมีความเครียดความกังวลในเรื่องของการเดินทางไกลครั้งนี้บางคนอาจจะแบบหมายถึงในเรื่องของความเขาเรียกว่าดีอะ ด้วยความที่อาจจะต้องเดินทางไกลๆไปในที่ที่เราไม่ถนัดไม่รู้จักหรือว่าไม่ได้เดินทางมานานแล้วอะไรเงี้ย เออ ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกเป็นกังวลได้นะว่า เอ๊ะ เดินทางครั้งนี้มันจะโอเคไหม จะราบรื่นไหม จะมีปัญหาอะไรไหม อะไรประมาณนี้นะคะ มองว่าการเดินทางอ่ะโอเคนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร จะมีตัวเราเนี่ยแหละที่หงุดหงิดไปเองหรือเปล่าแบบเครียดไง บางคนแบบเครียดวิตกกังวลก็จะแบบหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย เออ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ของตัวเราเองน่าจะดีกว่า <laughs> นะ เออ อย่าไปมีเรื่องกับใคร แล้วก็อย่าไปหงุดหงิดหรืออารมณ์ร้อนใส่ใครนั่นเองนะคะ อืม เท่าที่เห็นนะ พื้นชะตาน่าจะประมาณนี้ อืม อ่ะ อีกนิดนึง อ่ะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ยานพาหนะคันใหม่ด้วยนะคะ เออ ถ้ามีแพลนว่าอยากจะซื้ออยากจะมีอะไรอย่างเงี้ย ในเดือนนี้ก็ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้มาเนาะ เออ ก็เป็นไปได้นะคะ โอเคอะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของไพ่เพิ่มเติมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่เพิ่มเติมในแต่ละเรื่องให้ ซึ่งหน้าไพ่เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นนะคะ แต่เราจะบอกให้ฟังเนาะว่าได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ เริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะคะ การงานของเพื่อนที่เกิดวันพุธกลางคืนจะเป็นอย่างไร ใบแรกเป็นเด็กถือไม้นะคะ ใบที่สองเป็น The Star ใบที่สามเป็นสี่ไม้ และใบที่สี่เป็นห้าถ้วยนะคะ อืม มีความรู้สึกว่างานอะจริงๆมันมีโอกาสที่จะสำเร็จนะ ด้วยความที่ในพื้นชะตาเนาะมันก็มีหกไม้เกิดขึ้น แล้วก็ในส่วนของไพ่ที่เปิดเพิ่มเติมมีทั้งเด็กถือไม้แล้วก็สี่ไม้เกิดขึ้น มันมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆนะคะ เพียงแต่ว่ามันจบด้วยห้าถ้วยอ่ะ คือเขาเรียกว่าอะไรดีอะบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะไม่คุ้นเคย หรือว่าบางอย่างที่เราต้องต้องเริ่มต้นทำในช่วงเดือนนี้มันอาจจะมีความเครียดเนาะมีความ กังวลอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้ตัวเราเองอ่ะเหมือนมันเหมือนแบบ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่แล้วก็ทำให้พอเวลาที่ไปทำงาน จริงๆอ่ะมันเหมือน เขาเรียกว่าอะไรคนที่ทำแบบกล้าๆกลัวๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพอพอทำแบบนั้นนะคะผลที่มันออกมามันก็กลายเป็นห้าถ้วยคือบางทีมันอาจจะไม่ได้หมายความว่างานจะไม่สำเร็จแต่มันเหมือนแบบ กว่าที่มันจะสำเร็จหรือกว่าที่ที่มันจะได้รับผลที่ดีอ่ะเราก็ต้องเสียน้ำตากับมันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างบางอย่างมันอาจจะเกิดความผิดหวังเสียใจก็ได้บางบางสิ่งเราอาจจะรู้สึกก็ได้ว่าเออถ้าฉันแบบไม่มัวไปเครียดไปกังวลอะไรอย่างเงี้ยเออมันอาจจะแบบให้ผลที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะอะไรประมาณเนี้ยเออมันมันจะเป็นฟีลประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่า เรามองว่าท้ายที่สุดแล้วว่างานมันจะออกมาโอเคนะอืม นิดนึงแล้วกันบางคนอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับในเรื่องของเอกสารสัญญาหรืออะไรก็ตามที่มันมีความเกี่ยวข้องกับทางด้านกฎหมายนะคะอย่างแบบพวก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะทนายความเหรอเออทหารตำรวจหรือหรืออะไรที่มันต้องมีมีเรื่องเอกสารทางด้านกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องตรงเนี้ยดูให้ดีนิดนึงแล้วก็ อ่านให้ละเอียดเนาะอย่าอย่าเพิ่งแบบไปเครียดก่อนใจเย็นๆอ่านให้ละเอียดทำความเข้าใจในทุกๆบรรทัดทุกๆประโยคที่ที่เราได้อ่านใจเย็นๆนะคะนะเออเรามองว่าตรงเนี้ย ความละเอียดรอบคอบแล้วก็ ความแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบว่า ใช้เวลากับมันอะเออในการทำความเข้าใจอะมันจะช่วยทำให้งานที่ถ้ามันจะต้องมีความผิดพลาดหรืออะไรเงี้ยมันก็จะช่วยลดทอนในส่วนนั้นได้เนาะเอออย่าอย่าไปเครียดไปกังวลกับมันจนเกินไปอะไรเงี้ยบางทีอะความเครียดมันก็จะทำให้เราอะตีความผิดผิดไปแล้วก็อาจจะทำให้เราอะค่ะเข้าใจผิดไปแล้วกลายเป็นว่าเอ่อทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของงานแล้วทำให้เราแบบกลับมารู้สึก แบบเสียใจก็ได้ว่าเอ้ยทำไมตอนนั้นเราไม่ได้แบบละเอียดรอบคอบเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมฉันแบบไม่ไม่ทำความเข้าใจกับมันให้ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม ก็จะต้องระมัดระวังในส่วนนี้ไว้นะคะ โอเคเอาไปดูกันเรื่องเงินกันบ้างดีกว่า การเงินนะคะในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ใบแรกเป็นห้าไม้นะคะ ใบที่สองเป็น The Wheel of Fortune ใบที่สามเป็นราชินีดาบ และใบที่สี่เป็นเด็กถือเหรียญ ถ้าใครที่เคยมีข้อพิพาทในเรื่องของการเงินเนาะเออเรามองว่าเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยมันจะกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะนะโดยเฉพาะคนที่มีข้อพิพาททางด้านการเงินกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครก็ตามที่เป็นผู้หญิงเนาะหรือผู้หญิงที่มีอิทธิพลกับชีวิตของเราอะไรเงี้ยค่ะเรามองว่าคนคนนี้น่าจะนำพาปัญหาหรือว่าน่าจะ เอ่อนำพาเรื่องราวความเครียดบางอย่างในเรื่องเงินกลับมาให้เราต้องแบบเหมือนคิดพิจารณาหรือว่าทำให้เราแบบต้องต้องเป็นกังวลอะเอออีกครั้งหนึ่งนั่นเองเนาะ หรือถ้าใครที่เคยมีในเรื่องของคดีความนะคะในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นแบบอ่าเขาเรียกอะไรคดีแพ่งเหรอเออหรือว่า อะไรใดๆก็ตามอ่ะเออที่มันมีความเกี่ยวพันกับในเรื่องของของ เอ่อเอกสารสัญญาข้อพิพาทที่มันเคยเกิดขึ้นนะคะเรามองว่าในจุดๆนี้เนี่ย เดือนนี้มันน่าจะได้ ผลของการตัดสินหรือว่าผลจากข้อพิพาทนั้นๆแล้ว เนาะ ซึ่งผลที่ออกมามันเป็นเด็กถือเหรียญ มันก็ไม่เชิงเขาเรียกว่าอะไรดีอะเอาเป็นว่าตัวเราเองก็ไม่ได้เสียเปรียบ แต่ก็ไม่ได้ได้เปรียบมีความรู้สึกว่าประมาณนั้นนะนะอืม แล้วก็เอ่อแต่ถ้าใครอ่ะที่ไม่เคยมีข้อพิพาทในเรื่องของการเงินกันมาก่อนนะคะเดือนนี้ระวังนะ <laughs> ว่ามันจะเสียเงินมาจากข้อพิพาทเนี่ยบางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของแบบ การขับรถขับลาก็ได้เนาะเออเป็นแบบเฉี่ยวชนหรืออะไรอย่างเงี้ยบนท้องถนนนะคะก็ทำให้เราต้องเสียเงินเสียค่าปรับหรืออะไรเงี้ยได้ก็อยากให้ระมัดระวังในเรื่องของเงินตรงนี้เอาไว้ด้วยนั่นเองเนาะ โอเคอ่ะไปดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะสุขภาพของเพื่อนๆที่เกิดวันพุธกลางคืนในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกเป็นโอสิบดาบใบที่สองเป็นหกถ้วยใบที่สามเป็น Justice ใบที่สี่เป็นหนึ่งเหรียญโอเค ถ้าตามหน้าไพ่ตรงนี้นะคะสี่ใบที่เกิดขึ้นก็ถ้าใครมี plan อยู่แล้วหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องแบบผ่าตรงผ่าตัดเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบผ่าฟันคุดก็ได้เออถอนฟงถอนฟันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือว่ามีมีต้องผ่าตัดจริงๆในเดือนนี้เนี่ย ก็ไปตามตามที่คุณหมอนัดนะคะเพราะว่าผลที่มันออกมาเนี่ยมันก็โอเค เออค่อนข้างดีนะจบด้วยหนึ่งเหรียญก็ค่อนข้างดี ก็ทุกอย่างมันเป็นไปในแนวทางที่ดีนะคะแต่ถ้าใครที่แบบไม่ไม่ได้มี plan หรือว่าไม่ได้มีความตั้งใจที่อยากจะไปทำอะไรในเดือนนี้ที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการผ่าตัดแบบอย่างไปทำศัลยกรรมไปทำฟันไปทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหรือไปบริจาคเลือดอ่ะก็อยากให้เรามาระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะโดยเฉพาะคนที่มีโรคภัยเก่าๆคนที่มีแบบอาการเจ็บป่วยเก่าๆอะไรเงี้ยบางทีมันจะกลับมาทำให้ เราต้องกลับไปรักษามันอย่างจริงจังอะไรเงี้ยเออบางคนก็อย่างที่บอกว่าสิบดาบมันมีเกณฑ์ที่จะต้องผ่าตรงผ่าตัดได้นะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นไปในเวไหนยังไงก็ตามก็มองว่าผลของการแบบต้องผ่าตัดหรือการแบบไปพบคุณหมอในครั้งนี้ค่ะมันออกมาค่อนข้างโอเคอืม ถ้าใครที่รู้สึกว่าโอ๊ยฟังเราเครียดอะกังวลไม่อยากจะแบบว่าต้องไปแบบผ่าตรงผ่าตัดหรือมีการต้องไปพบแพทย์พบคุณหมอก็ ลองไปบริจาคเลือดนะคะเออหรือถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ถือโอกาสว่าเออเดือนนี้เราก็ไป check up เลยดีกว่าเออก็เป็นไปได้ ถ้าใครที่แบบเหมือนบริษัทเขามีมีเป็น benefit เนาะหรือว่าตัวเราเองอาจจะมีความสามารถ ในการที่จะแบบ เขาเรียกอะไรอะการเงินเราโอเคพอที่จะแบบลองไป check up ตรวจสุขภาพดูก็ก็ลองไปในช่วงเดือนนี้ได้นะคะเรามองว่าให้แบบมีแบบเลือดลงเลือดออกมีเข็มจิ้มเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็นการที่แบบ ช่วย เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบว่า ทุเลาเบาบางในส่วนของการที่แบบว่าอิทธิพลของไพ่สิบดาบตรงเนี้ยลงได้นั่นเองเนาะอืม นะคะไปดูกันในเรื่องของโชคลาภกันบ้างดีกว่า โชคลาภโชคลาภเดือนนี้ อุ้ยหนึ่งเหรียญ Strength นะคะ ใบที่สามคือ Temperance และ แปดถ้วยอ่ะ หนึ่งเหรียญมาเป็นใบแรกแน่นอนว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็นถ้าสำหรับ ช่องอื่นเราไม่รู้นะแต่สำหรับของเราอะหนึ่งเหรียญมันคือการมีโชคนะคะโชคฟลุกๆเล็กๆน้อยๆมีแน่ๆเพียงแต่ว่าถ้าตามหน้าไพ่นะ ถ้าใครที่เป็นสายที่แบบ เสี่ยงโชคอะไรเงี้ยก็ลองเล่นดูมี Temperance ขึ้นมีเอ่อแปดถ้วยขึ้นถ้าเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรเดีย เป็นเป็นเป็นสายเสี่ยงโชคแบบแบบใต้ดงใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ลองกลับเลขดูนะคะแล้วก็ลองตัดหน้าตัดหลังอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราก็เล่นไม่ค่อยเป็นเหมือนกันที่มันจะต้องแบบสลับหน้าสลับหลังหรือแบบเลขนั้นเท่ากับเลขนี้เลขนี้เท่ากับเลขนั้นอะไรเงี้ยเออลองดูนะเพราะว่า มันดูว่ามีโอกาสที่จะที่จะมีโชคเนาะ อ่าเลขอาจจะมาจากในเรื่องของ strength หรือ strength นี่ก็อาจจะมาจากเลขที่มันมีความเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงก็ได้เออถ้าใครที่แบบมีสัตว์เลี้ยงในบ้านอาจจะเป็นเลขอายุ เออหรืออาจจะเป็นเลขวันเกิดปีเกิดของสัตว์เลี้ยงของเราอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะแบบบางคนอาจจะหมายถึงการแบบเลื่อนฟีดไปเรื่อยๆแล้วก็เจอแบบบางช่องเนอะเดี๋ยวนี้เห็นแบบในออนไลน์อะไรเงี้ยในโซเชียลที่แบบว่าจะให้แบบว่าน้องหมาน้องแมวหรือบางทีเป็นนกอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็ดเออแบบมาแบบหยิบลงหยิบเลขอะไรเงี้ยเออถ้าแบบเลื่อนฟีดเจอก็ลองนำเลขเหล่านั้นนะคะมาแบบกลับสลับหน้าหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยลองตัดหน้าตัดหลังอะไรอย่างเงี้ยลองเล่นดูมีโอกาสนะมีโอกาสอยู่ นะคะ โอเคไปดูกันในเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่าภาพรวมความรักในเดือนนี้ จะเป็นอย่างไรไพ่มีอะไรจะบอกบ้างนะคะ อืมอันนี้ก็จะเป็น ทุกสถานะเลยเนาะเป็นภาพรวมใบแรกเป็นหนึ่งไม้นะคะใบที่สองเป็นราชาดาบใบที่สามเป็น The Sun และใบที่สี่เป็น The Moon นะคะ ก็ เริ่มจากคนที่มีคนรักมีครอบครัวแล้วก่อนแล้วกันเนาะด้วยความที่แบบเห็นมี The Sun เกิดขึ้นนะคะถ้าใครที่รอคอยทายาทอยู่แน่นอนว่าเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้แต่ว่าตามมาด้วย The Moon เนี่ยก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะถ้าสมมติว่ารู้แล้วเนาะเออว่าว่าว่ามีการแบบว่า อ่าตั้งคงตั้งครรภ์เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเออก็ให้ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพให้ดีพยายามแบบทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ เอ่อในส่วนของคนที่มีคนรักแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานนะอย่างที่บอกไปว่า ถ้ายังไม่พร้อมก็ต้องป้องกันนะจ๊ะด้วยความที่แบบมีทั้ง The Sun ขึ้นมี Empress ขึ้นมีโอกาสสูงนะคะที่จะแบบปุบปับรับโชคแล้วก็ต้องปุบปับแต่งงแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะ ในส่วนของคนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนก็ อยากให้ระวังไว้ด้วยละกันถ้าใครที่แบบแค่คุยคุยกันแต่มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็มีมีเกณฑ์อยู่นะมีมีโอกาสแบบปุบปับอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันแต่ทีนี้มันจะไม่ได้รับโชคแบบนั้นนะสิ เพราะว่ามี The Moon เกิดขึ้นมันอาจจะหมายถึงการที่ อีกฝั่งเขาไม่พร้อมหรือเปล่าที่จะรับผิดชอบเอออันเนี้ยต้องระวังนะคะ ในส่วนของคนโสดนะอืมเรามองว่ามีคนที่ที่ถูกตาต้องใจเราคนคนนี้ดูดีเลยแหละเออแบบว่าทั้งบุคลิกทั้งแบบหน้าตาโอ้หล่อตรงสเปคเห็นแล้วใช่เลยอะไรเงี้ยจะเจอกันจากด้านการงานหรืออาจจะเจอกันในที่เรียนหรืออะไรบางอย่างที่แบบเหมือนเราต้องแบบไปเทคคอร์สไปไปศึกษาอะไรเงี้ยเพิ่มเติมก็เป็นไปได้แต่ ด้วยความที่เขาอะค่ะเป็นคนมีชื่อเสียงเนาะ หรือว่าเป็นคนที่หน้าตาดีอะ ก็อาจจะไม่ได้มีเราคนเดียวหรืออาจจะหมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้สนใจเราแค่คนเดียวก็อาจจะมีคนคุยหลายๆคนอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันเป็น The Moon นะคะมันก็อาจจะหมายถึงตัวเราเองอาจจะต้องแบบผิดหวังเสียใจอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะดังนั้นแล้วเราก็เลยยังรู้สึกว่าคนโสดค่ะก็น่าจะยังเป็นคนโสดอยู่เพียงแต่ว่าโอเคแหละมีการได้พบเจอคนที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูแล้วกันเนาะอืมเพราะว่าอันนี้มันเป็นดวงโดยรวมมันก็ อาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะก็ฟังไว้เป็น guideline เป็นแนวทางไปนะคะอย่าไปอินอย่าไปซีเรียสเนาะ ไปดูกันในส่วนของคำแนะนำกันบ้างนะคะเดือนนี้เราจะใช้คำแนะนำจากไพ่พันตา Oracle นะคะมาดูกันว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆบ้างนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆได้ใบที่เพื่อนๆได้นั่นก็คือสองจิตสองใจเออ อ่ะมาดูกันความรักนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะความรักนะคะคนโสดเขาบอกว่าอยู่ในช่วงตัดสินใจนะคะตัดใครไม่ได้จริงๆเออบางคนอาจจะแบบมีตัวเลือกเนาะหรืออาจจะหมายถึงตัวเราเองก็ได้ที่แบบว่าจะเลือกไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะ คนมีคู่นะคะบอกว่า เอ๊ะ มีอะไรให้เลือกอีกซ่อนใครไว้หรือเปล่า เออ ก็สำหรับบางคู่บางคนเนาะ อืม แต่ถ้า ถ้าตามที่เรามอง ไพ่ความรัก แล้วก็ไพ่โดยรวมพื้นชะตา น่าจะไม่ได้มีในเรื่องของมือที่สามอะไรอย่างนี้นะ อืม อ่า การงานนะคะ เขาบอกว่ามีผู้ช่วยก็เหมือนไม่มี ช่วยคิดช่วยทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ต้องทำเองหมด เออ ก็ ด้วยความที่เดือนนี้เนาะ งานมันอาจจะเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ย ใครก็อาจจะช่วยเราไม่ได้ นอกจากตัวเราเองที่จะต้องช่วยตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม การเงินนะคะ เขาบอกว่าจะใช้จ่ายอะไรคิดให้ดี มีเรื่องที่จำเป็นอีกเยอะนะคะ หยุด ซี เอฟ ของที่ไม่จำเป็นนะจ๊ะ เออ นะ สุขภาพนะคะ เขาบอกว่าหนีไม่พ้นเรื่องปวดหัวนะคะ อืม ก็สุขภาพก็ต้องระมัดระวังเนาะในเดือนนี้นะคะ เคล็ดลับนะ เขาบอกว่าให้ใส่ต่างหู oversize นะคะ จะพ้นภัยจากการถูกเป่าหู เออ ก็ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็ลองหา ต่างหูแบบ oversize มาใส่ดูในเดือนนี้เนาะ เพื่อเป็นแบบเคล็ดลับนะคะ แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายเหรอ อืม นั่นสินะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายจะใส่ต่างหู oversize มันก็จะดูแปลกๆใช่ไหม อืม ก็ยังไงดีล่ะ การถูกเป่าหูเหรอ อันนี้ คุณผู้ชายก็มีสติ แล้วคุณผู้หญิงก็มีสติให้มากขึ้นนั่นเอง <laughs> เรามองว่าถ้าเรามีสติตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรใดๆก็ตาม ปัญหาร้อยแปดพันเก้าใดๆก็ตาม ถ้าเข้ามาในชีวิตเราแล้ว ตราบเท่าที่เรามีสติ เราจะมีปัญญา เมื่อเรามีปัญญา แน่นอนว่าก็จะไม่มีใครมาเป่าหูเราได้ หรือว่าไม่มีใครไม่มีอะไรมาทำอะไรเราได้นั่นเองเนาะ เออ เราก็จะมีปัญญาในการที่จะคิดแก้ไขปัญหาต่างๆ นั่นเองนะคะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคมของเพื่อนๆที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการอ่านไพ่ทำนายไพ่ของก๊อฟสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะช่วยสนับสนุนการทำช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือปุ่มขอบคุณ หรือช่วยดูโฆษณาจนจบอันนี้ก็จะเป็นการช่วย support การทำช่องได้เป็นอย่างดีค่ะ โอเค ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ